ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณท่าจอดเรือที่ แชแลแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดจอดพักรถได้ นี่ก็เป็นบริเวณบรรยากาศของ จุดลงเรือที่อบตแชแล วิถีชีวิต อันนี้ยกยอยกสะดุ้ง นี่ก็เป็นเรือของเรานะครับ ที่จะลง นี่ครับบันไดทางขึ้นทางลงสะดวกครับการลงเรือ นี่ก็เป็น บันไดจากท่านะครับเราก็สะดวกสบายในการลงเรือ นี่ก็จะมีคนบริการผิงไฟตลอดยามเช้านะครับเตา ใส่ฟืนตลอดวัน ไปแล้วครับตอนนี้สองท่าน ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หาไม่ได้นะครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
มาเลยมาด้วยกันค่ะ
ใครไม่มา
แดงด้วยกัน
ใครไม่มาก็ไม่ได้มาครับ นี่ก็บรรยากาศของ สายน้ำแห่งทะเลบัวแดงนะครับ จากนี่ท่าแชแลนี้นะครับเราวิ่งออกไปถึงจุดทะเลบัวแดงเนี่ย แป๊บเดียวเลยนะครับ ห้านาทีเราก็เห็นบรรยากาศของ บัวแดงที่กำลังบานสะพรั่งแล้วนะครับ นกน้ำก็มาแล้ว ยามเช้ากับแสงของธรรมชาติ อันนี้ก็มุ่งหน้าเข้าสู่เขตของ บัวแดงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอัศจรรย์แห่งธรรมชาติครับ บัวแดงสวยงามจริงๆครับตรงนี้เราเห็นบรรยากาศแล้ว นี่ด้านขวามือก็ โอ้โหยิ่งเยอะครับ กำลังบานเลยครับ นะเราก็เก็บภาพ ก็ถึงบริเวณจุดไฮไลท์นะครับแห่งทะเลบัวแดงนะครับโอ้โห งานนี้เราก็ เห็นบัวยามเช้าแล้วครับ
ย้อนอ่ะ ขึ้นไป จอจะเสร็จ
มาแล้วครับ คณะเรา
ก็จะนางเรือนะ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ ทะเลบัวแดงนะครับ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ ถ้าใครยังไม่ได้มาต้องรีบมานะครับภายใน เดือนธันวามกรากุมภานะครับตอนนี้บัวกำลังบานสะพรั่งอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ บรรยากาศของทะเลบัวแดงหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว จุดนี้ก็ถือเป็นจุดที่มีบัวบานสะพรั่งมากที่สุดนะครับ บริเวณเขตของ อชุมชนชาว แชแลนะครับตรงนี้ เราจะเห็นบานเป็น สีสวยมากนะครับตอนนี้ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ นี่ครับบัวบานแห่งลุ่มลุ่มน้ำหนองหานนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดไม่ได้มานะครับก็ ต้องเริ่มคิดแล้วครับ ค่าใช้จ่ายถูกมากนะครับ นี่เป็นไฮไลท์กลางบึงนะฮะ ก็เป็นโป๊ะที่ไว้รองรับในการมาจุดแวะ พักเพื่อถ่ายภาพสวยๆนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับจัดให้
เป็นไม่ต้องรอด
นี่ก็อยู่บริเวณกลางลำน้ำ เราก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับของบัวแดง
บัวสวยนางแบบ
มีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ต่อไปนะค่าเช่าค่าเช่าช่วงเทศกาลปุ๊บพี่ต้องไปทาเรือสีอย่างนี้เลย
เนี่ยนี่เราก็ได้นางแบบนะครับแห่งทะเลบัวแดงนะครับ
อย่างนี้ต้องเอาลงสันปกแน่นอน
ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณโป๊ะนะครับกลาง ลำ
ทะเลบัวแดงนะคะที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แดงบัวแดงนะครับ เป็นไงครับพี่จอร์จ
สวยมากเลยค่ะ เป็นเขตชุ่มน้ำอีกแห่งหนึ่งที่มีลักษณะของทะเลบัวและเขตชุ่มน้ำแบบนี้นี่คล้ายกับที่
อ๋อ
ที่เขตเลมซ่าของพัทลุงนะคะทางนก้ทะเลน้อยอะค่ะ
โอ
ทะเลน้อย
แต่บัวที่นี่เยอะกว่าเนาะ
ที่นี่บัวดูจะเห็นชัดกว่าเห็นชัดแล้วก็
ครับ
มันเป็นมันเห็นชัดมันกว้างอะค่ะมันกว้างมากเลยที่นี่
ครับสวยด้วยบรรยากาศดี
เนี่ยช่วงนี้กำลังน่ามาเที่ยวที่สุดเลยนะคะ เดือนธันวาเนี่ยค่ะแล้วจะมีไปถึงเดือนถึงเดือนมีนาคม
ครับ ครับ
รีบมานะคะรีบมารีบมา
รีบมา รีบจองตั๋วรถเครื่องบินอะไรมาซะดีๆนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวท่านจะพลาด
รีบเสียตังค์มาเที่ยวซะดีๆ สวยมากๆอะเดี๋ยวคุณพลาดไปแล้วคุณจะเสียใจ
ค่าเรือก็ถูก
<laughs>
นะครับอาหารก็ถูกที่พักก็ถูกนะครับมาอุดรธานีนะครับ
ใช่ค่ะพักฟรีค่ะ
เรียบร้อยดีโรงแรมเป็นไงอ่ะ วันนี้เราก็กำลัง ชมบรรยากาศของบัวแดงนะครับไปตลอดเส้นทางนะครับ เต็มไปหมดนะครับของลุ่มน้ำแห่งนี้นะครับหนองหาน ถึงครับตอนนี้ก็เป็นเรือที่เราจะลงล่องสู่แม่น้ำโขงนะครับ ล่องทะเลบัวแดงแล้วก็มาล่องโขงนะครับวันนี้ บรรยากาศฝั่งลาวสีเชียงใหม่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของจุดจอดเรือนะครับบนดอนทรายนะครับ